大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอูหานเราชื่อกันอีกเช่นเคย นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยเฟยฉางห่าวค่ะ วันนี้พร้อมที่จะเรียนกับเราซื้อแล้วหรือยังคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราซื้ออยากให้นักเรียนนะคะ ดูรูปที่เราซื้อนำให้ว่ามีรูปอะไรบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้าง ลองทายให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ โอเค ก็เป็นรูปของผักนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราซื้อก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของผักนั่นเองค่ะ ซึ่งผักในภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงว่าชูช่ายชูช่ายชูช่ายนักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ วันนี้นะคะ เราซื้อก็มีเพื่อนคนจีนที่จะมาออกเสียงให้เราฟังด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
蔬菜，蔬菜，蔬菜。
นักเรียนเราออกเสียงที่นักเรียนได้ยินให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ ชูช่ายแปลว่า ผักนั่นเอง งั้นเราซื้อจะพานักเรียนไปดูผักของเราซื้อว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ผักชนิดที่หนึ่งนะคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยว่าผักชนิดนี้คืออะไร อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ ก็คือผักกาดขาวนั่นเองค่ะ เคยกินกันไหมคะ อร่อยนะคะ เราซื้อว่าผักกาดขาวนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าป๋ายช่ายป๋ายช่ายป๋ายช่ายนักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ งั้นมาฟังเพื่อนคนจีนของเราซื้อออกเสียงกันนะคะ ตั้งใจฟังล่ะ
白菜，白菜，白菜。
นักเรียนเราออกเสียงตามที่ได้ยินให้เราซื้อฟังอีกรอบนึงค่ะเฟยฉางห่าวค่ะป๋ายช่ายป๋ายช่ายแปลว่า ผักกาดขาว ผักกาดขาวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าป๋ายช่ายเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ หรือว่าลำดับขีดนะคะ อย่าลืมไปฝึกเขียนฝึกทบทวน ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ มาถึงผักชนิดที่สองนะคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าผักชนิดนี้คืออะไรเอ่ย อ่า ผักชนิดนี้นะคะก็คือผักชีนั่นเอง ผักชีนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเซียงช่ายเซียงช่ายเซียงช่ายนักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ มาฟังเพื่อนคนจีนของเราซื้อออกเสียงให้ฟังกันนะคะ ตั้งใจฟังนะ
香菜，香菜，香菜。
ลองออกเสียงตามที่ได้ยินให้เราซื้อฟังเลยค่ะ เฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะเซียงช่ายแปลว่า ผักชี อันนี้ก็อย่าลืมไปฝึกเขียนดูนะคะ ฝึกทบทวน ฝึกออกเสียงก็ได้ค่ะ มาถึงผักชนิดที่สามนะคะ นักเรียนรู้จักกันไหมคะว่าผักชนิดนี้คืออะไร อ่า เก่งมากนะคะ ผักชนิดนี้ก็คือ หัวหอมใหญ่ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ หอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ นักเรียนเคยกินกันไหมคะ โอเค หอมหัวใหญ่นะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า หยางชง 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ลองมาฟังเพื่อนคนจีนของเราซื้อออกเสียงให้ฟังนะคะ
洋葱，洋葱，洋葱。
นักเรียนเราออกเสียงตามที่ได้ยินให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ หยางชง แปลว่า หอมหัวใหญ่ อย่าลืมนะคะ อันนี้ปี่ชุ่นก็ไปฝึกเขียนกันได้นะคะ อาจจะมองว่ายาก แต่ถ้าเขียนตามลำดับขีดหรือปี่ชุ่นแล้วก็จะง่ายขึ้นค่ะ มาถึงผักชนิดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นักเรียนรู้จักไหมคะว่าผักชนิดนี้คืออะไร เราเรียกกันว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ผักชนิดนี้นะคะก็คือแตงกวาค่ะ แตงกวานะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า หวงกวา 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ลองมาฟังเพื่อนของเราซื้อออกเสียงนะคะ
黄瓜，黄瓜，黄瓜。
นักเรียนลองออกเสียงที่ได้ยินให้เราซื้อฟังอีกรอบนึงค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ออกเสียงได้ดีนะคะ นักเรียนฝึกเรื่อยๆ นักเรียนก็จะออกเสียงได้ดีขึ้นไปอีกนะคะ หวงกวา แปลว่า แตงกวานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนฝึกทบทวนด้วยนะคะ ที่สำคัญออกเสียงบ่อยๆนะคะ มาถึง อันนี้เราซื้อเฉลยให้เลยนะคะ อันนี้คือ เก่งมากค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวในภาษาจีน เราจะออกเสียงว่า ฉางโต้ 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ มาฟังเพื่อนเราซื้อออกเสียงกันดีกว่า
长豆，长豆，长豆。
นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังอีกรอบสิคะ เก่งมากค่ะ ฉางโต้แปลว่า ถั่วฝักยาว มาดูกันที่ผักชนิดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นักเรียนรู้จักไหมคะ หัวกลมๆแบบนี้ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะก็คือกะหล่ำปีนั่นเอง กะหล่ำปีในภาษาจีนเราจะพูดว่า เปาซินช่าย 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เปาซินช่ายนะคะ แปลว่ากะหล่ำปี ลองฟังเพื่อนของเราซื้อออกเสียงกันดีกว่าค่ะ
包心菜，包心菜，包心菜。
นักเรียนลองออกเสียงสิอีกครั้งสิคะ เก่งมากค่ะ เปาซินช่ายนะคะ แปลว่ากะหล่ำปี นักเรียนคนไหนชอบกินกะหล่ำปีเหมือนเราซื้อบ้างเอ่ย อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ มาถึงผักชนิดต่อไปนะคะ เห็นสีส้มๆแบบนี้นั่นก็คือ เก่งมากค่ะ แครอทค่ะ แครอทในภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงว่า หูหลัวปัว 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 นักเรียนลองออกเสียงให้ฟังสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้นะคะ เราซื้อก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าพินอินเป็นเสียงเบาเราจะออกกึ่งเสียงนะคะ เราจะไม่ออกเสียงเต็มนะ ดังนั้นคำนี้จึงออกว่าหูหลัวปัว หูหลัวปัว หูหลัวปัว แครอทนะคะ มาฟังเพื่อนของเราซื้อออกเสียงให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
胡萝卜，胡萝卜，胡萝卜。
อ่าลองออกเสียงให้เราซื้อฟังอีกสักครั้งหนึ่งสิคะ เฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ หูหลัวปัวแปลว่า เก่งมากแปลว่าแครอท อย่าลืมดูปี่ชุนที่เราซื้อนำมาให้ด้วยนะคะ จะได้เขียนได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็นสีแดงๆแบบนี้ มีประโยชน์ต่อผิวทำให้ผิวสุขภาพดีนั่นก็คือ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า ซีหงชื่อ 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ซีหงชื่อ แปลว่ามะเขือเทศ ลองมาฟังเพื่อนของเราซื้อออกเสียงกันดีกว่าค่ะ
西红柿，西红柿，西红柿。
นักเรียนลองออกเสียงตามที่นักเรียนได้ยินให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ซีหงชื่อ แปลว่ามะเขือเทศนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ เหมือนเดิม อย่าลืมฝึกเขียนฝึกทบทวนกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องผักกันไปแล้วนะคะ เราซื้อก็จะมีการเลี่ยนสี เลี่ยนสี หรือว่าทบทวนให้นักเรียนนะคะ โดยที่เราซื้อจะเปิดภาพขึ้นมาแล้วให้นักเรียนทายว่าภาพนั้นคือผักชนิดอะไร และในภาษาจีนพูดว่าอะไรนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ 一二三 go ภาพแรกนะคะก็คือ ภาพอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย ผักกาดขาวในภาษาจีนเราจะพูดว่า เก่งมากค่ะ เราจะพูดว่า ป๋ายช่าย ป๋ายช่าย อ่า นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังค่ะ ป๋ายช่าย แปลว่าผักกาดขาว ลองฟังต้นฉบับอีกสักรอบนะคะ
白菜，白菜。
เก่งมากค่ะ นักเรียนเก่งมากนะคะ ภาพที่สองนะคะ นั่นก็คือ คืออะไรคะ มีกลิ่นหอม เก่งมากค่ะ คือ ผักชี ผักชีในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เฟยฉางหาวค่ะ เราจะออกเสียงว่า เซียงช่าย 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 แปลว่า ผักชี ภาพต่อไปนะคะ นั่นก็คือ หัวหอมใหญ่ เฮ้ย หอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ เราจะออกเสียงว่า หยางชง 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 นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ หยางชงนะคะ แปลว่า อ่า เก่งมาก ฟังต้นฉบับอีกสักรอบนะคะ
洋葱，洋葱。
โอเค ไปต่อได้เลยไหม โอเค พร้อมไปนะคะ ภาพที่สี่ก็คือ แตงกวา แตงกวาในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมาก หวงกวา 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 ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ โอเค มาฟังต้นฉบับกันค่ะ
黄瓜，黄瓜。
โอเค พร้อมไปต่อไหม ไปกันเลย อ่ะ ภาพต่อไปนะคะ นั่นก็คือมีสีเขียวๆยาวๆแบบนี้ก็คือถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวในภาษาจีนออกเสียงว่าฉางโต้ฉางโต้ฉางโต้นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ ลองฟังต้นฉบับนะคะ
长豆，长豆。
โอเค พร้อมไปที่คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ มีสีแดงนะคะ มีประโยชน์ต่อผิวพรรณของเรานะคะ นั่นคือมะเขือเทศ ใครชอบกินมะเขือเทศไหมคะ โอเค มะเขือเทศเราจะออกเสียงว่าซีหงชื่อซีหงชื่อซีหงชื่อ ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางหาวค่ะ มาฟังต้นฉบับกันนะคะ
西红柿，西红柿。
โอเค เราซื้อไปต่อเลยนะคะ ทันไหมคะ มาที่สีส้มๆแบบนี้นะคะ กระต่ายชอบกินนั่นก็คือ แครอทนั่นเองค่ะ แครอทในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า หูหลัวปัว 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ มาฟังต้นฉบับนะคะ
胡萝卜，胡萝卜，胡萝卜。
อ่า โอเค มาที่คำสุดท้าย นั่นก็คือกะหล่ำปี กะหล่ำปีเราจะออกเสียงว่า เปาซินช่าย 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ มาฟังต้นฉบับออกเสียงกันนะคะ
包心菜，包心菜。
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเลี่ยนสีของเราซื้อที่มาเลี่ยนสีให้นักเรียนในวันนี้นะคะ มาถึงจั่วเย่ จั่วเย่ หรือว่าการบ้านนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ เราซื้อก็จะให้ไปหนึ่งใบ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นใบความรู้เรื่องผักดีมีประโยชน์ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราซื้อได้สอนไปในวันนี้นะคะ ถ้าใครฟังไม่ชัดหรือไม่แน่ใจก็มาทบทวนในใบความรู้นี้ได้นะคะด้านล่างก็จะเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งเราซื้อมีคำชี้แจงให้ว่าให้นักเรียนเติมคำศัพท์ให้ตรงกับผักที่กำหนดมาให้ถูกต้อง เราซื้อก็จะมีรูปภาพของผักมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ว่างที่ให้นักเรียนเติมคำศัพท์นะคะ นักเรียนก็นำคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปในวันนี้เนี่ยมาเติมให้ถูกต้องกับชนิดของผัก พร้อมกับระบายสีนะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าเขียนภาษาจีนไม่สวย เราซื้อจะ แต่ว่าเราซื้อเข้าใจค่ะว่านักเรียนเพิ่งเริ่มเรียน เราซื้อขอแค่ให้นักเรียนตั้งใจเขียนให้เราซื้อนะคะ เราซื้อดูออกนะคะว่าใครตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำ โอเคนะคะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกออกเขียนฝึกเขียนตามปี่ชุนด้วยนะคะ